อยู่ ไม่มีเจตนาจะไปแอบดูพอดีว่าพี่เนี่ยผ่านมาพอดี เป็นธรรมดาผู้ชายแหละ เห็นสตรีเพศแม่อาบน้ำก็ต้องตกใจเป็นธรรมดา ที่สำคัญนะ ถ้าเธอทั้งสามคนไม่วิ่งหนีพี่มา คงไม่เจอไอ้ชายชั่ว มาไล่ปั้มแบบนี้หรอก
ยังไงก็ต้องขอบคุณ ที่ช่วยเหลือเอาไว้
ไม่เป็นไรหรอกนะ
ฉันชื่อว่าจันฉายนะ
พี่ชื่อว่าชาติ ลมเลี้ยวปลิวหา ปรารถนาชื่นใจ ชมหวยละลานอย่ามัวการแกว่งไกว พอลมพาหอมตึงตราตรึงใจ เกสรบัวหอมยวนยั่วไม่ คลาย เฝ้าควรคิดไป อยากได้ มาชม อยากเอื้อมมือคว้า ปรารถนาดอมดม และบุญเราสมพี่คงได้ชมบัวบาน
บัวน้อยลอยน้ำดอกบัวงามลอยตา พมรซ่อนหา เหตุไม่ช้าบัวบานคงหมดหวังบานสะพรั่งอยู่นานเกสรบัวโสมแล้วล้วนจมลำธารพมรก็พลัน มีหันมาชมลอยบัวโอดโอยบัวโรยตรอมตรม พมรสุขสมแต่บัวตรมปวดใจ
มาแล้วเร็วสิ มานี่จะบอกให้ฟัง
มาแล้วทูลหัว โอ้พ่อบัว ใบบัง
เกลียดชังน้องพมรลายใจ
ไม่เกี่ยวสิ
รักจำแรงน้องมาแลงอะไร ถ้าพี่เปลี่ยนไป เมื่อหนังใจพมร จะอยู่ไปไอ พี่คงตายแน่นอนกระดิ่งเกสรพี่จะชม มาชม
มาเร็วเร็วสิ มานี่จะบอกให้ฟัง
มาแล้วทูลหัว โอ้แม่บัวใบ บัง
โปรดฟังแล้วจงตั้งอารมณ์ กลัวจะช้ำเรื่องงามน่าชมต้องลาพี่ลมเชื่อลมลิ้นของมอนแต่หากวันไหน สิ้นเสียดายแกสอน
หมดลากลุ่ม ลอย
ก็ส่งบัวย้อน คืนตรง
อย่าให้ชนเมื่อ